ท่านสาธุชนทั้งหลาย เหตุแห่งความสุข ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนานั้น มีหลายอย่าง ตามที่ได้เสนอมาในรายการข้อคิด ได้พูดถึงความสุข ในชีวิตปัจจุบัน และความสุขที่จะพึงได้รับในชาติหน้า วันนี้จะปรารภถึงความสุข ที่นอกเหนือไปกว่าโลกนี้และโลกหน้าที่กล่าวดังนี้ ก็เพราะว่า ความสุขอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงความสุข ที่เกิดจากความบริสุทธิ์ในทางจิตใจ ข้อนี้ถ้าท่านพิจารณาดู ผู้ปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้น มีบางท่าน ที่ทำไปแล้ว ไม่ได้มุ่งในประโยชน์ทั้งสอง คือไม่หวังเพื่อถูกหวยรวยทรัพย์ ไม่ได้หวังเพื่ออามิส ไม่ได้หวังเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้น ก็ไม่มีความคิดว่า จะต้องไปเกิดที่นั่นที่นี่ หรือขอความสุขในเบื้องหน้าจะพึงมี ไม่ได้มีความคิด ดังนี้ แต่ในความหมายของการปฏิบัตินั้น เพื่อลดละความชั่ว ความไม่ดีความมัวหมองในทางจิตใจ เช่น ถ้าจะให้ทาน ก็มุ่งที่จะชำระจิตใจ อันหุ้มห่อด้วย มัจฉริยะ ความตระหนี่เหนียวแน่น หรือโลภะความโลภให้หมดไป ถ้าจะรักษาศีล ก็มุ่งที่จะรักษากายวาจา ไม่ให้เบียดเบียน ไม่ไปทำความไม่พอใจ หรือความเดือดร้อนให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใด เจริญสมาธิ อบรมภาวนา ก็เพื่อจะลดละ ความชั่วขั้นละเอียดที่นอนนิ่งอยู่ในจิตในใจ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของสังขารร่างกาย <coughs> มากกว่าที่จะมีความปรารถนา ด้วยอารมณ์ใดๆ ที่จะเป็นไป เพื่อความห่วงใยหรือเพื่อความสุข อันเป็นผลสนอง ท่านพิจารณา ความมุ่งหมายของบุคคลผู้ปฏิบัติดังที่ได้กล่าวนี้ ก็แปลว่าไม่ได้มีความหวังที่จะไป ติดอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ปฏิบัติเพื่อความลดละความชั่ว เพื่อทำความดีเพื่อทำจิตให้ผ่องใส ตามหลักในทางพระพุทธศาสนา ถ้าพิจารณาตามที่กล่าวนี้ก็จะเห็นว่า ความคิดของผู้นั้น ไม่ได้ติดอยู่ในโลกนี้ไม่ได้หวังในโลกหน้า เป็นแต่เพียงเพื่อลดละความชั่วเท่านั้น ถ้าหากพิจารณาดังที่ได้กล่าวนี้ก็พอจะมองเห็น ความหมายในข้อที่ว่า ความสุขที่นอกเหนือจากโลกทั้งสองนั้นคืออะไร ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่แสดง ถึงคุณลักษณะความสุขดังที่ได้กล่าวนี้เช่นอย่างคำว่า อากินจนังนานุปตันติทุกขา ความทุกข์ย่อมไม่ตกถึงคนที่หมดความกังวล ข้อนี้ ความหมายคำว่าความทุกข์ หมายถึงความ คิดที่ทรมานจิตใจความวุ่นวายในใจความไม่สบายใจ จะไม่ตกจะไม่ถึงหรือจะไม่มี กับคนที่หมดความกังวล ยกตัวอย่างเช่นอย่างว่าบางคน มีทรัพย์สมบัติ ก็มอบหมาย ยกทรัพย์สมบัตินั้นให้กับลูกหลาน แล้วก็อยู่อย่างชนิดที่ไม่มีสมบัติ แต่ก็อยู่ด้วยความพอใจอยู่ด้วยความเป็นสุข บางคนมีลูกมีหลาน ชั้นต้นก็ห่วงลูกห่วงหลาน สารพัดที่จะห่วง แต่แล้ว ก็ตัดสินใจ ในอันที่จะไม่ห่วง คือเมื่อทำธุระหน้าที่ของตนเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งในอันที่จะปฏิบัติ มีลูก ก็ให้เพียงความเมตตากรุณา แต่ที่จะไปห่วง มีความกังวล ที่จะไป ให้การอุปการะช่วยเหลือดังที่เคยปฏิบัติมา ก็เป็นนั้นว่าสลัดตัดความกังวลนั้น เหล่านี้จะเห็นได้ว่า เป็นความรู้สึก ที่บริสุทธิ์สะอาด คือไม่ทุกข์ใจเพราะสิ่งใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ร่างกายของตัวเอง ก็สามารถที่จะปล่อยจะวาง คือถึงเวลาเจ็บ ก็ไม่ทุกข์ใจเพราะเรื่องของความเจ็บ แม้จะเยียวยารักษา รับประทานยาไปบ้าง ก็เป็นการทำตามหน้าที่ ถึงจะแก่ก็ไม่เสียใจเศร้าใจถึงจะถึงแก่ความตาย ก็ไม่วิตกกังวลใจ การทำใจได้อย่างนี้แสดงว่า ไม่มีความวิตกกังวล เมื่อไม่มีความกังวลใจ ก็เพราะว่าใจนั้นไม่มีทุกข์ ไม่หนัก ไม่กังวล ไม่วุ่นวาย ตรงกันข้ามนั่นคือความสงบ นั่นคือความเบาความสบายที่เกิดขึ้น โดยมีสติปัญญาเป็นพื้นฐาน ไม่มีสิ่งใดมารองรับจิตใจ ในขณะนั้น หากจะมีอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่รองรับจิตใจนั้นก็คือสติปัญญา ตัวสติปัญญานี้เอง ที่เป็นพื้นฐานของความสงบสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ปราศจากอามิส ไม่มีอำนาจใดๆทั้งส่วนที่เป็นวัตถุและนามธรรม แต่ว่าเป็นอยู่ได้ด้วยความสว่างไสว ไม่เศร้าหมองมัวเมาไม่ติดอยู่ในสิ่งใดๆทั้งสิ้น ความบริสุทธิ์ผุดผ่องเช่นนี้แล เป็นความสุขที่เหนือจากโลกทั้งสอง คือโลก ในชีวิตปัจจุบัน และความสุขที่หวังในสวงสวรรค์เป็นอันไม่มี นี้คือความสูงสุด ตามความหมายในทางพระพุทธศาสนา หลักสูงสุดในทางพระพุทธศาสนานั้น เรียกว่าวิมุตติ คือความหลุดรอด จากสิ่งทั้งปวง ไม่มีสิ่งใดที่จะเข้าไปผูกพันจิตใจทั้งสิ้น เมื่อไม่มีความผูกพัน ก็เหลืออยู่เพียงความเบาความสบาย เหลืออยู่แต่ความบริสุทธิ์สะอาด และสิ่งนั้นคือสติปัญญา สติปัญญาทำให้จิตใจนั้นพ้นจากทุกอย่าง รวมเรียกว่าวิมุตติหลุดรอด นี่คือความหมายที่ว่า ความสุขเหนือจากโลกทั้งสอง ก็ให้ท่านผู้ฟังได้รับความปรารถนาดี มีความเจริญผาสุขจงทั่วกันทุกท่านเทอญ